เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะอยู่กับเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้หนูมาเซเว่นเพราะว่าจะซื้อมักกะโรนีนะ
ให้พี่ออมเล็ต ไปทำการงานส่ง คุณครูนะคะ ไปเข้าไปรู้จักมักกะโรนีไหมออมเล็ตระวังโดนน้องหมานะลูก มักกะโรนี มักกะโรนี
ซื้อขนมหนึ่งนะ
ไม่ต้องซื้อมักกะโรนีก่อน
อืม
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคไปดูมักกะโรนีให้แม่อู้หน่อยค่ะ ว่ามักกะโรนีเป็นแบบไหน
มักกะโรนีอยู่ที่ร้านขนมเหรอไม่ใช่นะ
ในเซเว่นเนี่ยแหละค่ะลูกแต่อยู่ในชั้นที่แบบว่าไม่มีขนมนะ อยู่ในแม่อูก็นึกไม่ออกเหมือนกันต้องเรียกพ่อเอ็มมาหรือเปล่าไปเรียกพ่อเอ็มมาดีกว่า
ฮะ
ไปเรียกพ่อเอ็มมาไหม
ป๊าป๊า
พ่อเอ็มไปไหนอะลูก หายไปไหนอะลูก
ไม่รู้
ไปหาเร็ว น่าจะอยู่ในตรงนี้ออมเล็ตเนี่ยเครื่องครัว หรือก็อย่าลืมซุป หมู เอ้ามีด้วยเหรอเท่าไหร่สามสิบห้าบาทหรือเปล่า ไม่ลูก
มักกะโรนี
ไม่เอาอย่าเสียงดังลูก
เอานี้นี่สามสิบห้าบาทพอ
สามสิบห้าบาทพอเนาะ เฮ้ยเราจะทำกันสำเร็จไหมออมเล็ต
หาอันนี้มันเยอะ
ไม่ต้องเยอะหรอกเพราะพวกเธอไม่กินเธอกินไหมถามจริง
กิน
กินเหรออ่ะซื้อซุปก้อนหมูก่อน ซุปคนอหมู
แต่หนูหยิบเอง
ไม่เอาค่ะอันนี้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 ค่ะลูกหมู นี
อันจิ๋ว
่
เอาเดี๋ยวขอซื้อขนมมาเหลือด้วยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะทำไมมันอันจิ๋วจัง
มันมีหลายก้อนนะลูกมีทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ยเขาบอกว่าบรรจุสี่ก้อนเห็นไหมเดี๋ยววันนี้ออมเล็ตจะส่ง
แต่ทำไมมันเล็กอ่ะ
การบ้านให้มิสนะคะไปเร็ว
ใช่ค่ะ
ไปไปซื้อขนมคนละหนึ่งอย่าง
ขนมบูชีขนมชีอยู่
อ่าแล้วมาหาแม่อูนะเร็วๆนะ
โอเค โอเค
โอเคมีอะไรให้แม่อูดู อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไร อุ้ยอะไร แล้วไง
กิน
เอาเธอมีตังค์ไหมอ่ะ เธอมีตังค์เธอก็ซื้อเลย วลี
ไม่ให้
อ้าวน้องเชเบตมีตังค์ไหม
หนูเอามา
นี่เลี้ยงใช่ประมาณสองรอบแล้วนะเธอ
ลืมเอามา อ่าเลี้ยงน้องหน่อยได้ไหมวันนี้
ลูกเลี้ยงหลายรอบแล้วนะแล้วน้องก็ไม่คืนลูกขนาดไอติมลูกยังเลี้ยงเลย
เอาเงินหนูยี่สิบบาท
เดี๋ยวแม่อูเลี้ยงไอติมโคนที่บ้านแม่อูซื้อมากี่อันรู้ป่ะ
อ่ะเธอไปถือ
ออมเล็ต
ฮะ
แม่อูซื้อไอติมมากี่กี่แท่งรู้เปล่า
สามร้อย
ไม่ถึงหรอกสามสิบห้าบาทพ่อเอ็มอันนี้เนาะ ได้ไหม
ตอนนี้เขาซื้อไปทำอะไรครับ
ซื้อไปทำการงานส่งอ่ะคุณครูค่ะ
เราได้หนูให้เราได้หนูให้เราได้
ให้ใครเอาไว้แค่นี้แล้วก็เขามีเครื่องให้เหรอครับ
ไม่มีค่ะซื้อมาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวออมเล็ตจะไปทำ
อ๋อเครื่อง เครื่องซื้อมาหมดแล้วใช่ไหม
ซื้อมาหมดแล้วค่ะพ่อเอ็มจะกินไหมเดี๋ยวให้ออมเล็ตทำให้กินวันนี้
อ๋อไม่กล้ากินนะกลัว
ไม่กล้ากินเหมือนกันค่ะ
ก็ผีก็ผีก็ ยาหรอ
<laughs>
เอาไม่เลยขอยืมตังค์เลยดิ
ออมเล็ตมีตังค์เหรอพ่อเอ็ม
ไม่รู้ว่าพอด้วย
สองร้อย
นี่ห้าร้อย
พ่อเอ็มซื้ออะไรโอ้ยเบื่อพ่อเอ็มเลิกกินเถอะมันคันคอไม่เอาลูกกินทุกวันเลย
ก็ไม่
เอาอันจิ๋วป๊าป๊าเอาอันจิ๋ว
อ่าเหรียญมา
ยืมกี่บาท
อันจิ๋วดีกว่าอีกอันจิ๋วดีกว่าอีก
ไม่รู้หักลบไป อันนี้ประมาณยี่สิบแหละเนี่ยมีตั้งเยอะ
แม่อูอันจิ๋วดีกว่าอีก
ยี่สิบอะไรเล่าอ่ะมันหลายแบงค์เลยนะป้า
ไม่หกอันนี้หกสิบแล้วก็นี่ทอนให้ไง
ไม่ที่กระป๋องพ่อเอ็มมีที่บ้านมีมีไหมออมเล็ต
ป้าจะทอนได้ไงล่ะ
กระป๋องที่บ้านมีไหม
ไม่ก็ทอนให้ก็ยืมน้อยหน่อยไง
กระป๋องที่บ้านมีไหมในกระป๋องพ่อเอ็มอ่ะ
ฮะ ก็บอกอะไร
กระป๋องเงินอ่ะ
มี
มีเงินเท่าไหร่
มีเป็นพัน
เออเอาแบงค์พันไปโรงเรียนก็ได้ขโมยของพ่อเอ็มไปเลยเนาะดีไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอานี่ไปก่อนเอานี่เก็บไว้
เอาดูให้เหรียญอ่ะ เอาเหรียญชอบแบงค์ด้วยไง
แม่อูค่ะ
เหรียญมันหนักอ่ะ
อ้าวพ่อเอ็มไม่เอาเหรียญไปจ่ายอ่ะ
เอาให้ไปจ่ายไปจ่ายรวมๆไปไปจ่ายให้ป้าป้าไป
แม่อูค่ะ แม่อู
ควักอีกไม่กี่บาทมันขาดนิดเดียว
แม่อู
จ๋า
เอาแบงค์ใช้แบงค์ร้อยไปเลยไหม
ป๊าป๊าเด็กอะเขาเอาวาง
ป้าเอาแบงค์ร้อยไปเลย
ใครทำแบบนั้นน่ะ
ไม่เอาเหรียญจ่ายเอาเหรียญจ่ายไป
ไม่ใช่น้องเฌอเบ็ทเหรอ
ร้อยจ่าย
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
เอาเหรียญจ่าย
เก็บแต่หนูเอาไปเก็บ
มันหลายบาท
เออ
ถ้ามันอยู่ตอนนี้หนูไม่ได้จะเอาหนูจะเอาไปเก็บ
อ่าอย่าทะเลาะกันนะ โอเคเฌอเบ็ทได้อะไรลูกได้อะไรกิน
โอ้ยนี่หนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ยหนึ่ง
เฮ้ยลูกไม่กินไงพ่อเอ็ม
แถมหนึ่งเต็มเลยหนึ่งแถมหนึ่งเต็มเลยหนึ่งแถมหนึ่ง
หนูชอบ
แล้ว
โอ้จอรี่เบย์
แล้วซื้อไปทำไหม
ไม่ทำแล้วลูก
อยากทำอ่ะ
ไม่เอาแล้วค่ะมันไหม้ค่ะ
แล้วอันนี้ลดราคานะครับผมจะไปชอบกินไม่ใช่เหรอ
กินเอง
แม่อูเนี่ยแหละชอบกิน
เอาโคราชไหมลูก
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้สองสีเนี่ยโอ้
อันนั้นวันนั้นใครซื้อให้ออมเล็ตอ่ะอันเนี้ย
ฮะเชอเชอเพื่อน
เฮ้ยโอ้ทุกรสชาติทุกรสชาติหอมทุกรสชาติได้หมดเลย
อันนี้ปะ แต่มันมีสองนะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้มันแพ็คคู่เขาบอกเขาหมายถึงอันนี้ทุกรสชาติ
เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบแปดบาทเอง
เนี่ยถูกแล้วมีรสโค้กด้วยแม่
ป้านี่ห้าสิบแปดบาทเอง
这是团结。
ห้าสิบแปดบาทมันเป็นราคาเต็มไงอันนี้มันลดเนี่ยสามสิบเก้าบาทเอาไหม
สองชิ้นสามสิบเก้าบาทเองเหรอ
เออแค่เบ็ดเอารสอะไร
แม่อูยี่สิบห้าบาท
มาถามพ่อเอ็มพ่อเอ็มอนุมัติก็ได้
ไม่ไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ หวานหวานเหนียวเหนียวไม่เอาเลย
เอา
ก็เอานี้ไปจ่ายได้ลูกออมเล็ตไม่ยอมจ่ายเงินเหรียญเซเว่นเซเว่นเขาชอบเงินเหรียญมาก
โอ้ยังทะ ยังทะเลาะกันไม่เสร็จนะ
จริงเหรอ
เอออันนี้เอาไหมตกลงเนี่ยลดราคาไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเอาเอาไปไหม
ไม่เอา <laughs> คิดดีไม่ได้เลย
เอาคนละอันไง
<laughs> เชอร์เบตยังไม่ได้อะไรเลยนะพ่อเอ็ม
เฮ้ย มีการไอสโบนี่ด้วย
บ๊ายบายโอเคไหม โอเคไหม
แถมหนึ่งสองอัน
เออเอาไหม พ่อเอ็มเอานี้มายังพ่อเอ็มรอก่อน
พ่อเอ็ม พ่อเอ็ม พ่อเอ็ม
ห้าสิบสี่บาท
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้อ้าวมักกะโรนีอยู่ไหน
เอา
มักกะโรนีอยู่ไหนลูก
สิบ
แล้วใครจ่ายมักกะโรนี
เอามายี่สิบเอามายี่สิบ มาอันนี้
อ่าสรุปเอาเน็ตจ่ายไปหมดเลยเนาะ
อันนี้เฉพาะอันนี้ก่อนยี่ห้าสิบสี่บาท
รักแม่อูมากเลยรักแม่อู
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดแชร์นะคะให้เชื่อเป็นคนที่นะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะจะไปทำการงานให้ออมเล็ตแล้วค่ะ